สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็ จะมารีวิวสกุชชี่ที่พลอยเอาไปขายนะ ก็แป๊บนึงนะ ร้อน ก็ มารีวิว ให้ดูกัน อันนี้คือไม่ได้รีวิวนะ อันนี้คือจะมากินหิวข้าว ก็ อันนี้ เนยจะแกงช่วยบอกหน่อยว่าอันนี้คืออะไร จำชื่อไม่ได้ ราคา45 บาท ไม่มีการลดเพราะไม่มีตำหนิ อันนี้ อะไรก็ไม่รู้ <coughs> เนยแล้วก็แกรู้ก็ช่วยบอกข้าหน่อยเถอะอันเนี้ย อันนี้พอค่ะ35 บาทนะ อันนี้ก็เหมือนกันช่วยบอกชื่อหน่อยเถอะ ใช่ขาย45มีตำหนิลดให้5 บาท อันนี้ อ๋อคันหัว แฮมเบอร์เกอร์มีตำหนิ ขาย45ลดให้5 บาทเหลือ40นะจ๊ะ แล้วแนะ ขาย35ลดให้5 บาทเหลือ30นะจ๊ะเพราะว่ามันทั้งแข็งแล้วก็ทั้งมีตำหนิ มากระลอง อันนี้มันจะเป็นเค้กนะ อันนี้มากระลอง ขาย35ไม่มีการลด เขาไม่มีตำหนิอันนี้คือมินิกล้วยนะ ขาย35เพราะไม่มีตำหนิ แล้วก็ นี้หลอดไฟ คือมันจะหนึบอะแบบตุ้มบุ้มบุ้มอย่างเงี้ยมันก็จะหนึบอะแบบ โยนลงมาแล้วมันก็จะแบ นะ แล้วมันก็จะหนึบ อันนี้คือพลอยไม่ได้ขายนะอันนี้คือ จะมารีวิวให้ดูอะ แล้วก็ นี้บางแผ่นหน้ายิ้มปะวะไม่รู้อะจำไม่ได้แล้ว แล้วใบที่แกให้ข้ามาเลยแม่ข้าฉีกทิ้งหมดเลย ข้ายังไม่ทันดูเลย นี่นะ อันนี้คืออะไรไม่รู้แนะนำมาด้วยหน่อยว่านี่ชื่ออะไรอันนี้ขาย35นะจ๊ะ ขาย35นะจ๊ะ แพนด้าบัน อันนี้ขาย45ลดให้5 บาทเพราะมีตำหนิน่าจะลอก และอันนี้ก็มินิแพนด้าบันอันนี้ขาย35มีตำหนิลดให้5 บาทเหลือ30อันนี้ไอติมนะจ๊ะอันนี้ขาย35 บาทลดให้5 บาทเพราะมีตำหนินะ เหลือ30โอ้ย ไอวอฟเฟิลอันนี้ไม่มีตำหนิเลยแต่ว่าไม่ slow อันนี้ขาย35ค่ะ โอ้ จะเต็มหมดละ อันนี้ก็อันนี้คืออะไรนะเนย เนี่ยอันนี้คืออะไรนะจำไม่ได้ละ บอกให้ครบนะเนยถ้าเกิด เนยจำมันไหนไม่ได้เพราะเนยก็บอกว่าเออแกนั้นเธอจำไม่ได้อะยังไงอย่างนั้นนะ คือแบบ พอก็จำชื่อไม่ได้เหมือนกันอะซื้อมาแค่นั้นแหละ <laughs> แล้วก็มาขาย อันนี้ก็สโลนะอันนี้ขาย35 บาท แล้วก็จะเป็น ปังแพงขอบเหลืองมั้งไม่รู้จำไม่ได้แก คือเปิดมากอันนี้คือซื้อมาจากร้านเนยเหมือนกันตั้งแต่ตอน อยู่ป.3 มั้งน่าจะใช่นะตอนอยู่ป.3 น่าจะใช่นะตอนอยู่ป.3 อ่ะน่าจะใช่นะ อันนี้ขายอยู่25 บาทค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดใครซื้ออ่ะแล้วลืมอันนี้คือทำเองอันนี้คือไม่สโลอันนี้20 บาทนะถ้าเกิดใครอยากได้สโลก็บอกพลอยได้พลอยก็จะทำแบบสโลให้ นั่น เวลาเรากดไปอย่างเงี้ยตามันก็จะดำคิ้วมันก็จะดำ เข้มๆแล้วอันนี้ก็คืออันนี้20 บาทอันนี้ก็ทำเองเหมือนกันอันนี้จะใส่ถุงแล้วก็สโลได้ด้วย บีบนอกถุงมันจะไม่สโลบีบในถุงมันจะสโลอันนี้20 บาทเหมือนกันเป็นหน้ายิ้มอันนี้ถ้าเกิดเราจะใส่ถุงอ่ะมันก็จะสโลนะ แล้วพลอยมีของแถมนะใครซื้อเลย5 ชิ้นนะพลอยจะมีของแถมก็คือ อาหารเช้ากล่องหนึ่งคือกล่องเล็กนะ อันนี้คือกล่องละ10 บาทนะ แล้วใครซื้อเลย2 ชิ้นนะก็จะมี มาร์ชเมลโล่แถมไป3 ชิ้นนะมาร์ชเมลโล่นะ ใครอยากได้รสอะไรบอกได้เลยสตรอเบอรี่3 อันก็บอกได้นะ คือเนี่ยคือในถุงนะมาร์ชเมลโล่นะ คือไม่มีเยอะหรอกมีน้อยนิดเดียวเองเฮ้ยมันหายไปไหนหมดวะ น่ะเหลือแค่นั้น กำนี้กับข้างในอีก3 เม็ด3 อัน นี่นะ เดี๋ยวถ้าเกิดมีคนสั่งเขาก็จะไปซื้อมันเมโลมาเองแล้วหลอดไฟอ่ะอันนี้25 บาทอ่ะ ไม่อยากขายอ่ะเอาปะล่ะเดี๋ยวขายเลยเดี๋ยวขาย โอเคหลอดไฟขายนะจ๊ะถ้าเกิดใครไม่รู้จักบ้านพลอยหรือว่าใครไม่รู้จักพลอยอย่างนั้นนะ ก็ นี่ขาย25 บาทนะอย่าลืม ก็ โทรมาสั่งพลอยก็ได้ หรือว่า ไอ้ หรือว่าโทรมาหาพลอยก็ได้ โทรมา เบอร์พลอยนะ 098 098นะ 982 0180 ขอย้ำอีกรอบนะ 098 982 0180 แล้วก็ชื่อเฟซพรนะ ชื่อ เชอพลอยฟุ้งฟิงนะจ๊ะ ขอดูไอจีก่อนแป๊บนึง ไอจีพลอย คือเชอพลอยฟุ้งฟิงเหรอ คือพิมพ์ไปว่าเชอพลอยฟุ้งฟิงเนี่ย นี่จะเป็นรูปพลอย อันนี้คือ เพิ่งจะเปิดร้านใหม่นะ เพิ่งจะเปิดร้าน เนี่ยก็ลงแค่นี้ มีน้องของพลอยเองน้องมาตาก็พลอยแล้วก็พลอยแล้วก็พลอยนะ อย่าลืมนะเชอพลอยฟุ้งฟิงทักมาได้ทักได้24 ชั่วโมง เห็นหน้าขาวๆ แล้วก็สกุตอี้อ่ะ พอช่ำติดตามของ ร้าน ว่าวโพนี่นะ ติดตามเขาเลย นะร้านว่าวโพนี่ก็อย่าลืมไปติดตามเขาด้วยนะจ๊ะ ร้านว่าวโพนี่มีตัว ว่าวโพนี่ถ้าเกิดใครยังไม่รู้ก็ ดูคลิปนี้แล้วก็ไปติดตามเขาด้วยนะ ในไอจีอะ ไอจีเขา WOWPONY นะจ๊ะ เอาใหม่ WOWPONY นะจ๊ะ อย่าไปลืมติดตามเขาด้วยเลยจ๊ะ ด้วยนะจ๊ะ นี่คือร้านเขาแบบร้านเขาเต็มไปหมดแหละ พี่พลอยไปดูมาไว้มือเปิด เนี่ยร้านเขาอะเป็นแบบเนี้ย เนี่ยเห็นแล้วก็อยากไปเลยนะ ก็ขอถูกใจพี่เขาก่อน แล้วก็แบบ พี่เขาของเขาอะนำมาจากญี่ปุ่นเลยนะ 100%เลยอะ เป็นล้านเปอร์เซ็นต์เลยยังได้เลย เนี่ยมีซาลาเปาโอ้ยน่ารักทั้งนั้นเลย โอ้ยมี English bread โอ้ ได้มีโดนัท อ้าวใครไปกดอะไรวะ กดดูค้นหาอยู่ นี่นะ มีของน่ารักทั้งนั้นหมดเลย ใคร ถ้าเกิดใครไปร้านพี่ฝนนะ ใครไปร้านพี่ฝน ฝากซื้อไอ้นี่หน่อยดิ English Bed อะถ้าเกิดมีนะ ฝากซื้อ English Bed กับลูกพีชอะแล้วก็ปลาทอง แล้วก็ มินิ ปังปอนคิตตี้อะ เนี่ย เอาเป็น English Bed อะเอาแบบไหนก็ได้ ถุงสีไหนก็ได้ แต่ถ้าเกิดมีถุงสีน้ำเงินเอาถุงสีน้ำเงินนะ มีถุงสีแดงเอาถุงสีแดง โอเค ถ้าเกิดไม่มีถุงสีน้ำเงินเอาถุงสีแดงมา ถ้าเกิดไม่มีถุงสีแดงเอาสีน้ำเงินมานะจ๊ะ เอาไหนก็ได้อะ แล้วก็ คืออันนี้คือพอซื้อมาแล้ว พอจะอ้วกเลยอะ ถูกใจพี่เขาก่อน แล้วก็ คลิปนี้อาจจะนานไปนะ นี่อันนี้คือพอซื้อมา220 บาทเฮ้ยจะตายอ่ะ คือว่า มันดีมากอ่ะ แล้วมินิไอเนี่ย ให้ไม่ใช่แล้วก็เอาอันนี้มาด้วย นี่อันเนี้ย ถ้าเกิดใครไปนะ แล้วใครดูคลิปนี้ก็ขอ ให้นี่ด้วยนะ แล้วก็สลามร้านพี่พลอยอ่ะ ฝากซื้อมาด้วย เอาเป็นสีช็อกโกแลตละกัน ใครไปก็ จดไว้นะจ๊ะ คือแล้วก็อันเนี้ยถ้าเกิดมีฝากซื้อด้วยนะ จะเอามา Very Scene กี่บาท คะฝน เนี่ย ลูกพีชอะเอาเป็นลูกพีชแบบนี้นะ เนี่ย เอาเป็นแบบเนี้ย คือมาสโล คือลูกพีชโอ้ยน่ารักทั้งหมดเลย มันน่ารักอะ เนี่ยสลามร้านพี่พลอยอะ อยากได้มากๆเลย ใครไปนะฝากซื้อมา2กระปุกละกัน เอาเป็นสีขาวกับ ถ้าเกิดมีสีช็อกโกแลตก็เอาสีช็อกโกแลตมา ถ้าเกิดมีไม่มีสีช็อกโกแลตมีสีชมพูเอาสีชมพูมาละกันนะจ๊ะ สีชมพูไม่มีเอาสีฟ้ามา คือก็อยากได้อะแล้วอันนี้ด้วย ฝากซื้อหน่อยนะ ราคาเท่าไหร่ส่งไปรษณีย์มาเลยจ้ะ ส่งของแล้วก็ส่งไปรษณีย์มาด้วยเลย ให้ส่งของ แล้วก็ ส่งบิลมาเลย เดี๋ยวพลอยก็จะ ไอ้นี่นะ ส่งตังไปให้ จ้านะจ๊ะ เนี่ยปลาทองอ่ะปลาทองอ่ะเอาเป็นแบบนี้นะปลาทองอ่ะ กี่บาทก็ไม่รู้ซื้อมาเหอะ ไอบูมอ่ะ สาวกไอบูมเตรียมจับจองกันได้เลยนะจ๊ะ ชอบไอบูมมากเลย อยากไปอยู่ร้านพี่ฝนมากเลย ชอบร้านพี่ฝนมากเลย เนี่ยคือร้านพี่ฝนพี่ฝนน่ะ ใครถ้าเกิดใครยังไม่เคยไปอ่ะ ร้านพี่ฝนอ่ะ ร้านพี่ฝนเขาจะเป็นแบบนี้ เนี่ย ร้านพี่ฝนอ่ะเขาจะเป็นแบบนี้นะจ๊ะ อันนี้คือแนะนำร้านพี่ฝนไปในตัวเลยนะ เห็นร้านพี่ฝนแล้วอย่าลืมร้านของพลอยนะ นี่คือติดตามเขาไปแล้ว แล้วก็ฝากติดตาม ฝากติดตามคนนี้ด้วยนะ เนี่ย พิมพ์ไปนะ พิมพ์ไปในไอจีพิมพ์ว่า เป็นภาษาอังกฤษนะ JOYLL คือ L สองตัว L L อย่างเงี้ย แล้วก็ E Z แล้วก็ double S คือ S สองตัวนะ ก็เนี่ย นี่นะ คือเขาขายกระเป๋าไปด้วยนะอันนี้คือย่าของพลอยนะ นั่นคือพี่จอย เขามีกระเป๋าขายด้วยนะ คือแบบ เขาชอบถ่ายรูปอะ นี่นะ เบอะแบะไปหมดเลย เดี๋ยวพอจะดู ไอ้นี่ให้ที่เขาขายกระเป๋าในกระเป๋าที่เขาขายนะเขามันจะเป็นกระเป๋าเป็นพวกแบบนี้ นะ มันกระเป๋าสะพายเป้อะไรประมาณนั้นนะ ก็ ฝากติดตามเขาด้วยนะจ๊ะแล้วก็จะเป็นกระเป๋าแบบเนี้ย นะแบบเนี้ยน่ารักทั้งนั้นเลยฝากติดตามเขาด้วยนะบ๊ายบาย และอย่าลืมสกุชชี่ของพลอยด้วยนะ